มาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ อยู่กับผม ARTLOTSO ที่ตัวคนเดียว ตอนนี้อยู่กับเกม Outpath First Journey ซึ่งไม่รู้ว่าอ่านถูกเปล่า แต่ถ้าอ่านไม่ถูก เดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยว่า Google มันก็อ่านแบบเนี้ย
Outpath First Journey.
นะนั่นแหละ เกมนี้นี่แหละ คือไปหาเกมเล่นคนเดียวมา เจอเกมเล่นคนเดียวที่แม่งแบบ เฮ้ย น่ากลัวทั้งนั้นเลยเป็นเกมผี ก็เลยหยิบแนวนี้มาเล่นนะนะ ก็เป็นเกมแนวแบบเท่าที่ดูภาพใน Steam น่าจะเป็นเกมแนวแบบ คล้ายๆ Minecraft หรอมั้ง เหมือน Minecraft เวอร์ชันพิกเซลผสม พวกเกมติดเกาะอะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็ลองมาเดินดูในนี้สักหน่อยแล้วนะ เพราะต้องมาทดสอบเกมว่าเกมนี้อัดได้หรือเปล่า เพราะบางเกมภาพแม่งแบบภาพเป็นพิกเซลก็จริงแต่เกมแม่งเสือกกระตุกเฉยเลย ซึ่งเกมนี้ก็เล่นได้นะ แล้วก็กดตรงนี้นะจะทำให้ ปกติเราต้องกดหนึ่งตึกตึก แต่ถ้ากดเปิดแบบเมื่อกี้นี่แม่งกดเมาส์ค้างได้เลยโคตร easy ซึ่งเกมนี้รู้สึกว่าจะเป็นเกมแนวแบบ ยังไงอะน่าจะสร้างสรรค์ทั่วไปนะ สร้างบ้านขยายเกาะอะไรทำนองนั้นละมั้ง แล้วก็ไล่ขุดไปเรื่อยๆเนี่ยก็เกมตัวเกมก็มีแค่นี้ละมั้ง ไม่รู้ว่ามีปีศาจมีอะไรเปล่านะ เพราะว่ายังไม่ได้ลองเล่นยาวเลย ก็แค่วิ่งเข้ามาแล้วก็มาขุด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 แม่งแค่นี้แล้วก็ขยายเกาะไปทีนึงมีแค่นี้แหละที่ลองเล่นดู ตอนนี้มันอะไรอะ เออวะเล่นครั้งแรกยังไม่ได้ลองสร้างเลย โต๊ะทำงาน กด คิว หรือว่าไอ้น้อง รอแป๊บหนึ่งขุดก่อน โอ้ยหยิกหยิก ก็ช่วงนี้อาจจะเห็นแบบเอ้ย หายไปนานลงคลิป หายอีกเปล่าก็ไม่พูดแล้วนะ มันขึ้นอยู่กับตัวคนด้วยแหละ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรหรอก บางทีก็ขี้เกียจ แต่ตอนนี้ก็หายขี้เกียจแล้ว ไหนอะโต๊ะทำงานโต๊ะวิจัยกูต้องคราฟอะไรเนี่ย เอาเฮียตัดไม้เอาเส้นใยอะไรก็ไม่รู้ ตัดอันเส้นใยจะเอาก็ตัด พอยังไงเนี่ยแล้วโต๊ะวิจัยใช้ดอกไม้อะไรอะนะ เมื่อกี้กูเห็นอยู่ อ๋อขยายเกาะ ไหนเกาะใหม่โผล่ไหมยัง นู่นเกาะใหม่โผล่มานู่นแล้ว เอ้ยเอ้ยดอกไม้ขึ้นมาแล้ว มาได้เวลาคราฟคราฟนี้กัน เอาโต๊ะคราฟก่อนเลย กด อาร์ หมุนได้ หมุนมาข้างหน้าเนี่ยมันจะหมุนไปไหน แล้วก็โต๊ะวิจัย ไหนดูดิใช้ไงกด E หินไฟมีทรายมีขวานหินไฟ แล้วหินไฟคือเหี้ยอะไรเนี่ยหินไฟคือหินเฉยๆใช่ไหม มันจะเรียกหินไฟทำไมวะ เอาไอ้นี่เพิ่ม นะกดครับ เฮ้ยต้องรอเวลาครับอีกเหรอวะ อ่ะรอสักหน่อยกัน เฮ้ยหรือว่ามันออกไปทำอย่างอื่นได้ด้วยระหว่างรอ เออไหนลองดิ คราฟหานี่ก่อน คราฟไอ้นี่ทิ้งไปเลยกัน แล้วขวานกูอะ อ๋อคราฟได้ทีอย่าง เอ้าตอนคราฟออกไม่ได้ด้วยอะ ออกได้นี่หว่าเฮีย อันนี้คืออะไรคือกูใช้ขวานอยู่ใช่ไหมเนี่ย สวมใส่อ๋อนี่ไงนี่ไงที่จะใช้ โอ้โหเร็ว เร็วมาก มีวันพังไหมเนี่ย มึงมีวันพังไหมไม่น่าจะมี ไม่มีก็เอาขวานมาขุดหินแม่งเลย ฮะสูตรอาหาร เกมนี้มีสูตรอาหาร อะไรกัน มีระบบอาหารด้วยวะ ไหนโต๊ะวิจัย มี skill ที่อะไรด้วย ได้ยังเนี่ย แล้วกูเก็บไง อ่ะกูในตัวกูมีหินแล้วใช่ไหม อะไรวะเหี้ยเกมงงๆนี่หว่า มีดาบด้วยมีสิ่งมีชีวิตด้วย ไหนดูดิทำไอ้นี่เสร็จแล้วโต๊ะวิจัยแล้วไงต่อ อ๋อ เหมือนเรียนรู้สร้างของเพิ่มว่างั้นเถอะ ไปดูเกาะใหม่กันดีกว่า เว้าว มีไก่ไก่ด้วย ไอ้เหี้ยไก่เหลี่ยม ไม่ใช่เหลี่ยมเลยแม่งตัวแบบตัวเรียบเลยเนี่ยไม่มีตัวเลยมั้งเนี่ย รูปไปด้วย เฮ้ย รูปไก่แล้วได้ไข่ รูปไม่ได้ละให้รูปไก่ได้ไข่ก็ดีเว้ย รูปก็ขี้พุ่งเลย งั้นเก็บไว้ก่อนยังไม่ฆ่ามัน ไอ้นี่มีประโยชน์รูปแล้วได้ไข่ นี่แหละสาหร่ายมันเนี่ย อันยา
A few moments later.
น่าจะเป็นเกมแนวสร้างบ้านมั้ง แล้วบ้านสร้างไงนะ คลิปนี้ภารกิจหลักคือสร้างบ้านสร้างบ้านอย่างน้อยหนึ่งหลัง แค่นี้ก็น่าจะบรรลุแล้วมั้งสร้างบ้านแค่หลังหนึ่ง เอามาเอามายากอ่ะ หินด้วยหินต้องการหิน โว้หิน อืมยิกยิก ไล่ตรงนั้นมันจะขึ้นยังไงวะจะบอกว่าเกมนี้มันบันไดอ่ะเฮ้ยตก ไอเชียวตรงนี้ก็ขุดนานแล้วเกินนะว่าแล้วกูจะสร้างบ้านไงเนี่ย ขยายบ้านก่อนนะกัน โอ้กองไม้โผล่มาแล้ว ว้าวสุดยอดไปเลย ตีแม่งตายเลยเอาบินหายไปละ อะไรนะกูต้องจับผีเสื้อด้วยเฮ้ยวัวเฮ้ยกูปีนได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปีนไงวะ ลูกก่อนเอาไข่มึง เฮ้ยปีนได้เหรอ ไอ้บ้า เกมนี้มีระบบปีนด้วยวะไม่อยากจะเชื่อ ไหนดูดิวัวมันฮะ วัวก็ต้องให้นมอยู่แล้ว ต้องการ item อีก วัวเทลเฮียคือเฮียอะไรวะถังน้ำแล้วมั้ง ใส่นมมันไม่ครับ โอ้โหโว้ ไม้เต็มเลยเว้ยตัดไม้ก่อนเน้นตัดไม้ สร้างบ้านต้องใช้ไม้ ดูท่าน่าจะไม่มีจริงๆสร้างบ้านเกมนี้ เอาเกมนี้คือขุดไปเรื่อยๆแล้วก็ขยายขุดไปเรื่อยๆก็ขยาย โอเคพอจะเข้าใจแบบเนื้อหาเกมคร่าวๆแล้ว ส่วนพวกอาหารก็เป็นพวกบัฟเอาไว้เสริมอะไรอย่างมั้ง เฮ้ยตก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 แต่เกมนี้น่าจะมีสัตว์ประหลาดด้วยมั้ง เพราะเมื่อกี้มันมีเพิ่มเลือดอยู่ใช่ไหม ถ้าดูไม่ผิด มีระบบคืนไหมวะ ไม่น่าจะมีพระอาทิตย์ไม่ขยับเลย ว่าไหนขยายเพิ่มนี่ก็ เดี๋ยวจะโผล่ไงวะ เสียงมันอยู่โน้น มันเกาะอยู่โผล่อยู่โน้นไปดูดิเฮ้ยเฮ้ยมีเต่าด้วย นี่ turtle เฮียอะไรตบเลย turtle จานูคุย นี่ได้อะไรนะได้กระดองมาทำอะไรกระดอง เป็นชาม ชาม infinity เฮียอย่าไปตีเลยสงสารมันเอาตัวเดียวพอเอาให้รู้ item เออเดี๋ยวกูขี้เกียจแล้ววะ มา buff นี้หมดก็พอ ถือว่ามาลองเล่นแล้วก็มาลองเล่นคนเดียวด้วย กูเคยลงคลิปเล่นคนเดียวไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไม่เป็นไรถือว่ามาในรอบในรอบในรอบปีใหม่เออ ปีเก่าเคยลงคลิปเล่นคนเดียวแล้วปีใหม่ต้องมีมั่ง แต่ก็จะลงบ่อยๆนะเพราะว่าพวกไอพีพีแม่งไม่ว่างไอต่อก็มาแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะว่างตลอดแต่ก็มาแล้วแหละ น่าน่าดีใจเป็นบ้า ไอตัวติดเกมมาแล้วมันเลย อยากจะเชื่อ เดี๋ยวขยายครั้งต่อไปมันใช้กี่อันเนี่ย เฮ้ย โอเคสองพันเลยไอ้เชี่ยพอก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปกับเกมนี้ก่อนนะเกมขึ้นมาอีกรอบไม่ลืมชื่ออีกไอ้ห่า
Outpath First Journey.
โอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แต่ไม่น่าจะมีคนชอบแบบกูมาเล่นให้ดูแล้วเกมภาพก็ นะชิวๆ เออยังไม่มีใครกดไลค์เลยแซส หนึ่งไลค์อะขอหนึ่งไลค์อะ <laughs> เชี่ยละช่องอื่นขอเป็นห้าร้อยเป็นพันช่องนี้ขอหนึ่งไลค์หนึ่งไลค์ทุกคลิปนะจ๊ะ จะได้มีกำลังจุยไม่ต้องไลค์ก็ได้หามาดูกันเยอะๆก็พอ ตอนนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้าเออแต่สับตะไคร้เนี่ยกดด้วยนะ